ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 9Deep channel ใครที่เข้ามาแล้วช่วยกดไลค์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ต่อไปจะเป็นการสปอยนิยายเรื่อง Swallowed Star มหาศึกล้างพิภพ จากเล่มนิยายอสูรกลืนภพ เนื่องจากเป็นการอ่านสด ถ้าผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยครับ
ตอนที่ 545 หนึ่งสู้สาม คีรีเชื่อมนภาดึกดำบรรพ์สูง 10,000 กิโลเมตร สูงตระหง่านอย่างยิ่ง นับเป็นภูเขาที่สูงใหญ่ที่สุดในมิติบริษัทจักรวาลจำลองเบิกขึ้นมานี้ ลำแสงสายหนึ่งหยุดลงบริเวณตีนเขาของคีรีเชื่อมนภาดึกดำบรรพ์หลัวเฟิงแบกพองยาวสีทองหม่นนี่เอง เอ๊ะ หลัวเฟิงมองไปข้างหน้า ตีนเขาที่อยู่ไกลออกไป มีมนุษย์หัววัวร่างใหญ่โตนอนอยู่ ข้างๆของมนุษย์หัววัวผู้นี้มีขวานใหญ่จนหน้าแตกตื่นเล่มหนึ่งวางอยู่ เสียงโกนของมันราวกับฟ้าคำราม มีน้ำลายไหลย้อยจากมุมปาก ไหลหยดลงมาตามใบหน้าที่เต็มไปด้วยขน หยดย้อนลงใส่หินผาสีดำที่อยู่ข้างใต้ คนหัววัวดูเหมือนจะรู้สึกตัว ลืมตาด้วยความสงสัย เหลือบมองเห็นหลัวเฟิง จากนั้นรีบลุกนั่ง หัวเราะลั่น จะมาฝ่าคีรีเชื่อมนภาดึกดำบรรพ์หรือ ใช่ครับ หลัวเฟิงพยักหน้า ฮ่าฮ่าฮ่า มีคนมาให้ฉันแก้เบื่อจนได้ คนหัววัวหัวเราะลั่น พร้อมทั้งเงยหน้ากู่ร้อง ลิงเผือก นางตัวแสบ มานี่เร็ว เสียงดังก้องสะท้อนไปมา เฝ้าเฝ้า จากตีนเขาคีรีเชื่อมนภาดึกดำบรรพ์ไปอีกสองทิศทาง ต่างก็มีเงาคนเหาะมาทิศละสาย ฝั่งซ้ายเป็นมนุษย์วานรร่างผอม ขนสีทองในชุดเกราะสีขาวเงิน แบกลำไผ่สีดำมาด้วยหนึ่งลำ ส่วนฝั่งขวาเป็นผู้หญิงงามเย้ายวน มีร่างเป็นคนมีหางเป็นงู อยู่ในชุดผ้าโป่ง มองทะลุได้ลางๆ มนุษย์หัววัว มนุษย์วานร มนุษย์งู หลัวเฟิงย่นหัวคิ้ว มนุษย์วานรถือเป็นเผ่าพันธุ์ที่มีขนาดใหญ่โตในมวลหมู่มนุษย์ในจักรวาล ในหมู่มนุษย์วานรก็ยังคงมีเผ่าย่อยๆมากมาย เทียบกันแล้ว มนุษย์หัววัวมีอิทธิพลด้อยกว่ามนุษย์วานร ส่วนมนุษย์งูมีจำนวนเพียงน้อยนิด แต่ที่บอกว่าน้อยมันเป็นการน้อยเมื่อเทียบสัดส่วน ถึงอย่างไรมนุษย์งูก็ถือว่าเป็นหนึ่งในสาขาย่อยในเผ่าพันธุ์มนุษย์ที่พบเห็นได้บ่อยครั้ง เฮ้อเฮ้อ มีคนมาฝ่าคีรีเชื่อมนภาดึกดำบรรพ์ซะที มนุษย์วานรร่างผอมบิดตัวหัวเราะคิกคัก ไหนขอดูหน่อยสิว่ามีความเป็นมาอย่างไง ตอนที่หญิงมนุษย์งูผู้มีรูปโฉมเย้ายวนตาพูดจานั้น ลิ้นยาวของนางมีการแลบออกมาเป็นบางครั้ง นางใช้ดวงตากลมโต จ้องมองหลัวเฟิง ที่แท้ก็คือใต้เท้าหลัวเฟิง แห่งแดนลับปฐมบทนี่เอง เป็นแค่เด็กใหม่ ถึงกับกล้ามาฝ่าคีรีเชื่อมนภาเชียวหรือ นางตัวแสบ อย่าไปขู่ซะจนมันหัวหด วิ่งหนีเสียละ ชายหัววัวพูดเสียงดัง แล้วหันมายังหลัวเฟิง ใต้เท้าหลัวเฟิง กติกาของคีรีเชื่อมนภาง่ายมาก แค่บุกจากตีนเขาไปถึงยอดเขา สังหารผู้ที่เฝ้าอยู่ตามตีนเขาไหล่เขา จนถึงยอดเขาทั้งหมด ก็ถือว่าฝ่าคีรีเชื่อมนภาสำเร็จ พวกเราทั้งสามก็คือผู้เฝ้าด่านที่ตีนเขา หลัวเฟิงพยักหน้าเล็กน้อย จากตีนเขาสังหารขึ้นไปถึงยอดเขา จะฝ่าหรือไม่ฝ่า มนุษย์หัววัวตะโกนถาม ฝ่า หลัวเฟิงพยักหน้า ฮ่าฮ่าฮ่า ลิงเผือก นางตัวแสบ ลงมือ คนหัววัวกู่ร้องด้วยความเร้าใจ จากนั้นก็หยิบขวานยักษ์ขึ้นมา แค่สืบเท้าก้าวเดียว พื้นแผ่นดินถึงกับสั่นสะเทือน ดาหน้าเข้ามาประชิดตัวหลัวเฟิงในชั่วพริบตา พร้อมกับยกขวานยักษ์มหึมานั้นขึ้น มิติที่กรีดผ่านกลายสภาพเป็นรอยขวานสีดินเหลืองในทันที ขวับขวับรอยขวานกรีดผ่าน กระทั่งมิติก็ทิ้งรอยแผลไว้ ฮือฮือ มนุษย์วานรร่างผอมหัวเราะประหลาด ยืนอยู่บนก้อนหิน แต่ลำไม้ไผ่สีดำด้านหลังตัวเขากลับบินออกมา ลำไม้ไผ่สีดำคายยืดยาวออกในพริบตา ไม้ไผ่ลำนี้มีทั้งสิ้น9ข้อ แต่ละข้อหลุดออกมาจากกันโดยมีเส้นใยมากมายเชื่อมโยงกัน กลายเป็นอาวุธที่คล้ายแส้9ท่อน และนี่คืออาวุธจิตานุภาพขั้น3 อสรพิษแปรผัน ฟิว เงาพ่างพายสายนี้สะบัดออกไปราวสายฟ้า ขยับทีหลังถึงก่อน ถึงกับบรรลุเบื้องหน้าของหลัวเฟิง ก่อนขวานยักษ์ของคนหัววัวเสียอีก ประดุจอสรพิษพุ่งฉกกัดหลัวเฟิง เฮ้อ หญิงร่างงูแคนเสียง สองตาเกิดประกายสีม่วง พลังจิตตานุภาพไร้สภาพ จู่โจมใส่หลัวเฟิงในทันที เพียงพริบตาเท่านั้น ทั้งคนหัววัว มนุษย์วานรผอม และหญิงร่างงูลงมือพร้อมกัน แต่ในแง่ความเร็วแล้ว ย่อมต้องเป็นความเร็วของพลังจิตตานุภาพที่เร็วที่สุด มันจู่โจมเข้าไปในทะเลยานของหลัวเฟิงโดยตรง ในทะเลยาน เจดีย์เวิ้งว้างที่ตั้งตระหง่านเป็นหลักคุ้มครองทะเลยาน เจดีย์เวิ้งว้างแห่งนี้แผ่แสงสีทองเรืองรองออกมา และมันมีความสูง3ชั้น เนื่องจากการหยั่งรู้ด้านหลักวิถีพลังงานต้นตอทำให้เจดีย์เวิ้งว้างของหลัวเฟิงยกระดับเป็นเจดีย์3ชั้นแล้ว อันที่จริงหลังจากออกจากนครโอลหม่านไม่นาน หลัวเฟิงก็บรรลุถึงระดับของเจดีย์เวิ้งว้าง3ชั้นอยู่ก่อน ในช่วง 80 ปีหลัง ความก้าวหน้าที่สะสมยังไม่เพียงพอที่จะก่อตัวเป็นเจดีย์เวิ้งว้างชั้นที่สี่ ตูม พลังจิตตานุภาพโจมตีใส่เจดีย์เวิ้งว้าง เจดีย์เวิ้งว้างแค่สั่นไหวเบาๆ ไม่มีความเสียหายใดๆ แค่นี้ยังคิดจะทำร้ายฉัน หลัวเฟิงเหยียบบนกระสวยเมฆาทมิฬ สองตาสาดสำนึกสังหาร จงไปตายซะ ตูม พองยาวสีทองหม่นที่สะพายหลัง สาดแสงจ่าสีทองออกมามากมาย และกระบี่สีทองขนาดเล็กถี่ยิบ ปลดปล่อยเส้นใยสีทองออกมามากมาย เชื่อมโยงหลักวิถีพลังงานต้นตอสามมิติและทองโดยตรง และส่งผ่านพลังงานของหลักวิถีพลังงานต้นตอทั้งสองสาย ผ่านการผสมอย่างเหมาะเจาะของเทพศาสตราล้นหลาก ทำเอาฉากทัศน์ของภูเขาโดยรอบหายลับไปในทันที ในมิติอันเวิ้งว้าง ปานกระบี่ร้อยเรียงกันเป็นสาย ก่อเกิดเป็นเทพศาสตราล้นหลากชั้นที่ 6 พิภพกระบี่ กึ่ง ปานกระบี่สายหนึ่ง กระแทกใส่แสงสีดำที่เกิดจากอสรพิษแปรผัน กระแทกเอาแสงสีดำนั้นกระเด็นกลับไป มนุษย์วานอนร่างที่อยู่ไกลออกไป หน้าซีดและแปรเปลี่ยนสีหน้า พิภพกระบี่ของเทพศาสตราล้นหลาก พร้อมกันนั้นรีบถ่ายทอดเสียงให้พรรคพวก นางตัวแสบ จู่โจมวิญญาณของมันเร็ว แยกสมาธิของจิตสำนึก ทำลายพิภพกระบี่ให้แตกสลาย ยังจะต้องบอกด้วยหรือ หญิงมนุษย์งู ทำหน้าเข้ม รีบรวบรวมพลังจิตานุภาพจู่โจมใส่หลัวเฟิงอีกครั้ง เค็ง ปานกระบี่หนักแน่นสายหนึ่งกระแทกอสรพิษแปรผันกระเด็นไปแล้ว ก็กระแทกใส่ขวานยักษ์ของคนหัววัวต่อ คนหัววัวรับรู้ถึงพลังรุนแรง ผ่านการกระแทกของขวานยักษ์ ทำเอาร่างสั่นสะเทือน กระเด็นลอยไปข้างหลัง เลือดพุ่งออกมาจากปาก ในขณะเดียวกัน พลังจิตตานุภาพของหญิงมนุษย์งู ก็กระแทกใส่เจดีย์เวิ้งว้างในทะเลยานของหลัวเฟิง ไปตายซะ หลัวเฟิงถลึงจ้องคนหัววัว ผึบ ปานกระบี่หนักแน่นขุมนั้น ประชิดติดตาม แค่กระพริบตาครั้งเดียว ก็ทะลุห่วงคิ้วของคนหัววัว จนเกิดเป็นโพรง ศพร่วงผาดลงกับพื้น คนหัววัวตาย มนุษย์วานอนร่างผอมและหญิงร่างงู ต่างก็หยุดลงไม่กล้าจู่โจมอีก ใต้เท้าหลัวเฟิง เมื่อท่านโค่นหัววัวเถื่อนได้ ก็ถือว่าท่านผ่านด่านที่ตีนเขาแล้ว มนุษย์วานอนร่างผอมพูดทั้งที่เชิดมุมปาก ขอแสดงความยินดีด้วย หญิงมนุษย์งูกล่าว ช่างเป็นภาพมายาที่ร้ายกาจนัก แต่จะเอามาหลอกฉันยังไม่พอหรอก แตกสลายไปซะ หัวใจของหลัวเฟิงกระจ่างดุจคันฉ่อง มองทะลุภาพมายาทั้งหมดทั้งสิ้น จากนั้นจิตสำนึกประดุจดาบ กลายสภาพเป็นดาบสวรรค์ ฟาดใส่ฉากทัศน์โดยรอบ ภาพมายาพังทลายในบัดดล ภาพทุกอย่างเปลี่ยนไป พอภาพมายาหายไป หลัวเฟิงก็ต้องหน้าเปลี่ยนสีเล็กน้อย ลำแสงสีดำสายหนึ่งเข้ามาประชิดตัว คนหัววัวที่มีรอยเลือดที่มุมปากก็วิ่งกระหืบกระหอบเข้ามาหา ในขณะที่หญิงร่างงูที่อยู่ห่างออกไปมีสีหน้าแตกตื่น ถึงกับทำลายแดนภาพมายาของฉันได้เร็วขนาดนี้ ฉากภาพมายานี้น่ากลัวจริง หลัวเฟิงแอบตกใจ ตอนที่เขาทำลายคนหัววัวจนบาดเจ็บหนักนั้น เขาก็โดนวิชามายาเล่นงานไปแล้ว ภาพที่เห็นว่าสังหารคนหัววัวได้ แท้จริงเป็นภาพหลอนในวิชามายาไม่ใช่ของจริง แดนมายาของสตรีร่างงูแยบยลถึงระดับนี้ มนุษย์หัววัวกับมนุษย์วานรก็ไม่ธรรมดา ปะทะกับพิภพกระบี่ของฉันโดยตรง ก็แค่บาดเจ็บยังไม่ถึงตาย ในหัวหลัวเฟิงผุดความคิดต่างๆมากมาย พร้อมกับปานกระบี่เงาโลหิตและโล่หกเหลี่ยมขึ้นในมือ แสงดาบผ้าพายสว่างขึ้น เงาล้ำลึกเจ็ดดาบพิสุทธิ์ ดอกฐานฮาวา เข่ง แสงสีดำถูกฝ่าออก ตาย ในมิติแห่งพิภพกระบี่นั้น บังเอิญปานกระบี่สายหนึ่งพุ่งเข้าใส่สตรีร่างงูที่อยู่ห่างออกไป ทำเอานางหน้าถอดสี ถ่ายทอดเสียงคำรามลั่น พวกนายสองคนยังไม่รีบมาช่วยสกัดไว้อีก เบื้องหน้าของนางปรากฏโล่สีดำลอยขึ้นอันหนึ่ง ขอบนอกของโล่มีลวดลายเป็นอสรพิษ ในฐานะนักจิตตานุภาพสายมายา พลังในการควบคุมอาวุธจิตตานุภาพด้อยกว่าสายควบคุมไม่น้อย ฟึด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  มนุษย์หัววัวกระหืบกระหอบเข้ามา แต่ความเร็วของนักรบย่อมสู้ปานกระบี่หรืออาวุธจิตตานุภาพไม่ได้ ไปตายซะ มนุษย์วานรรีบบังคับอสรพิษแปรผันในมือเข้าจู่โจมหลัวเฟิง เค็ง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  อาศัยโล่และดาบศึก แม้ว่าถูกกดดันจนเป็นรอง แต่ก็ยังฝืนต้านไว้ได้ เฮ้อ ในขณะที่หลัวเฟิงสกัดอาวุธอีกฝ่าย ในดวงตาฉายแววเยือกเย็น ฟิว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  เพราะอาศัยดาบศึก โล่ศึกสามารถต้านทานอาวุธจิตานุภาพของมนุษย์วานรได้ ดังนั้นหลัวเฟิงจึงสามารถใช้พิภพกระบี่เข้าเล่นงานสตรีร่างงูได้อย่างเต็มกำลัง ปานกระบี่ที่ผนึกขึ้นเป็นสายโอบล้อมจู่โจมสตรีร่างงูอย่างบ้าคลั่ง จู่โจมได้หลายสิบครั้งอย่างต่อเนื่องในชั่วพริบตา พัวสตรีร่างงูบังคับอาวุธจิตานุภาพไม่ได้เก่งเท่าการใช้มาแดนมายา ในที่สุดก็ถูกปานกระบี่ยิงทะลุศีรษะ ใกล้จะยังไม่อยู่แล้ว สีหน้าของหลัวเฟิงแปรเปลี่ยนเล็กน้อย เพราะต้องแบ่งสมาธิใช้ดาบศึก และยังต้องคงพิภพกระบี่เอาไว้ จึงยิ่งหนักแรงขึ้นเรื่อยๆ ฝืด คนหัววัวที่คำรามด้วยความโกรธเกรี้ยวได้ประชิดตัวหลัวเฟิงแล้ว ฟิว ลำแสงสีดำก็ไวปานสายฟ้าฟาดเข้าใส่หลัวเฟิงอีกครั้ง เข่งหลัวเฟิงรีบผนึกปานกระบี่อีกสายเพื่อต้านทานลำแสงสีดำ ตูม พิภพกระบี่พังทลาย ปานกระบี่สีทองขนาดเล็กซึ่งได้รวมตัวอีกครั้งในพริบตา ครึ่งหนึ่งกลายเป็นกระบี่ยาวสีทองหม่นเล่มหนึ่ง กระบี่เล่มนี้ยิงเข้าใส่คนหัววัวที่อยู่ด้านหน้าของหลัวเฟิงในบัดดล มันคือชั้นที่5ของเทพศาสตราล้นหลาก ตัดขาดมิติ จงไปตายซะ ดาบศึกเงาโลหิตของหลัวเฟิงใช้ออกด้วยกระบวนท่าฝังล่างของเงาลึกลับเจ็ดดาบพิสูจน์ แสงดาบกาดเกี้ยว ชักนำกลิ่นอายสังหารมากมายตามมา โอ้ คนหัววัวคำรามไปด้วย จามขวานลงมาด้วย เค้ง กระบี่ยาวสีทองหมุนกระแทกใส่ขวานยักษ์ ทำเอากระบี่ยาวแตกกระจาย กลายเป็นกระบี่สีทองเล่มเล็ก 2,000 กว่าเล่ม ในขณะที่ขวานยักษ์ในมือของคนหัววัวก็เบี่ยงออกด้านข้าง พอดีกับที่ดาบศึกเงาโลหิตของหลัวเฟิงก็ฟาดลงอย่างดุเดือด ฉับ ผ่าร่างของคนหัววัวจากหัวจดเท้าออกเป็นสองเสียง ต้านไว้ พร้อมกับที่สับคนหัววัวตายไป หลัวเฟิงรีบบังคับโล่หกเหลี่ยมสกัดแสงโค้งสีดำของอสรพิษแปรผันที่มาด้านหลัง ตูม พริบตาที่แสงสีดำกระแทกใส่โล่หกเหลี่ยม แสงสีดำมีรูปลักษณ์คล้ายแส้เก้าท่อนถึงกับสะบัดปลายหาง ฟาดใส่กะโหลกของหลัวเฟิงราวสายฟ้า จนทั้งเลือดและสมองสาดกระจาย หลัวเฟิงตาย โอ้ย ถูกมันฆ่าไปถึงสองคน มนุษย์วานอนร่างผอมคอยผ่อนลมหายใจออกมา แต่ยังแตกตื่นไม่หาย คนหัววัวกับหญิงร่างงูฟื้นคืนกลับมาอีกครั้ง หญิงร่างงูมองซากศพของหลัวเฟิงที่ค่อยๆเลือนลานหายไป ขนาดพรสวรรค์ของฉันประสานกับวิชามายายังสร้างผลกระทบอะไรกับเขาไม่ได้ นี่เป็นแค่เด็กใหม่ เด็กใหม่ถึงกับสังหารพวกเรา2 ใน 3ได้ คนหัววัวตาเหลือก เขตปฐมบท เขาพิรุณเชียงซาน หลัวเฟิงนั่งอยู่ในห้องเงียบๆ ขนาดด่านที่ตีนเขายังผ่าไม่ได้เลย หลัวเฟิงต้องส่ายหน้า เฮ้อ ช่วงสำคัญกับรักษาพิภพกระบี่ได้ไม่นานพอ ถ้าลำพังอาศัยพิภพกระบี่ ฉันยืนหยัดได้30 วินาที แต่ว่าต้องใช้ดาบศึกเงาโลหิตกับโล่ศึกพร้อมกันไปด้วย เวลาที่ยืนหยัดได้มันสั้นลงไปมากทีเดียว ที่สุดแล้วก็คือการหยั่งรู้ไม่เพียงพอ หลัวเฟิงนึกทบทวนถึงการศึกเมื่อสักครู่ โดยเฉพาะจุดที่ล้มเหลว ครู่ต่อมา หลัวเฟิง เจินเยี่ยนอ๋อง อาจารย์ของเธอติดต่อมา จอมมารน้อยปปถา ตัวเท่ากำปั้นที่เกาะอยู่บนบ่าร้องเตือน ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับตอนที่ 545 ถ้าติดขัดตรงไหนต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ เพิ่มเติม ตอนนี้ทางช่องมีระบบสมัครสมาชิกแล้ว เพื่อนๆสามารถเข้าไปกดสมัครสมาชิก เพื่อสนับสนุนช่องได้นะครับ ขอบคุณมากครับ